น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ProGress Gamer
โอเคครับเราก็มาต่อกันอีกแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะฮะมาจะเลือกเป็นรอบนี้ผมเลือกเป็น hunter นะฮะโอเค
ทดสอบ
แล้วแกก็ hunter
เอ๊ะถ้าเรากดถ้าเรากดป๊อปเลยเราจะไม่กลายเป็น
ใช่
hunter หรอก่อนขึ้นขึ้น
ก็เราจะกลายเป็น hunter ไง ใช่ เอ้า
เอาเวกรรม
อ๋ออ๋อไม่ใช่
เอ้า
ทำไมพวกเราเป็นอีกแล้วโอเคได้ได้ไม่เป็นปัญหา
เออมันก็ต้องสลับกันอยู่ดีแหละ
รู้สึกว่าจะเล่นตาละสองรอบ
ใช่ใช่ใช่
เคเค ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แอบกันให้ดีๆนะพวกนาย
แอบกันให้ดีๆ ไม่งั้นตายอนาถนะ
แน
ที่ซ่อนมันก็ไม่ได้เยอะเนาะ
่
อืม
ฮึบพี่ชิบหายเฮ้ย
เวนเวน
แบบนี้มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่หรอกพี่เกสถ้าเล่น
เอ้า
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป
แบบอื่นมันจะกว้างกว่านี้เดี๋ยว
ห้า
เออ
ไว้ผมค่อยพาไปเล่นนี่แหละ
จ้ะ สองหนึ่งมา
หนึ่ง
ชิบหายฉัน
แล้
ศูนย์โอเค
หลบไม่ได้เลยอย่าฉันหลบไม่ได้เลย
ว
ดูดูก่อนดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตียงขยับได้ป่ะ เฮ้ยเสียงอะไร
ความสวยมาเยือนแล้วก่อน
อะไรเกิดขึ้น
ตั้งตัวไม่ทันเลยยังไม่ได้ที่ซ่อนเลย
เอาละนะ พร้อมนะพี่เกสถอยพี่เกสถอยพี่เกสถอย
เฮ้ย โอเคโอเค ถอยถอย
อุ้ย
อือ
อ้าวไม่โดนไม่ตายเงียบ
อ้าวก็บอกอยู่ว่าอยู่ในห้องนั้น
nothing happening
ไหนวะ
ยังยังยังไม่รู้ตัวเอ๊ะก็ยังไม่เห็นเราเอ้ยเขายังไม่รู้ตัว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค
อืม
อืมอืม
เออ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 ไอ้ก้อนใจเลยใจเลย
อืมอืม อืมอืม ใครวะ
ไอ้ละ ใครว่า
กูรู้เลยใคร
ใช่ที่ไหนล่ะ
กูรู้เลยเอา วัด มันไม่ตายวะ ทำไมไม่ตาย
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แกล้ง
ไอ้บ้าเอ้ย
เอามึงก็จะโดนจริงๆ
ไอ้บ้าเอ้ย
เขาเรียกว่าจิตวิทยา
จิตวิทยาได้นะ โอเคพี่เกสเราลุยต่อหาต่อ
ดึงดึงดึง
โอเค
ดึง
แกเป็นอะไรเดี๋ยวดึงดึงดึง
ดึงอ๋อเป็นมาริโอ
เก้าอี้ทำไมมันเป็นนอนอยู่ข้างบนนะ
เมื่อกี้ใครมันทานหลังหลังคุณครูไปวะ
พี่มี่ตาบอด
มา
นั่นไงนั่นไงกระป๋องเมื่อกี้กระป๋อง
โอ้โห
ไอ้กระป๋องมันจับชายมันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
กระป๋องจับชาย
กระป๋องพี่เกสมันเป็นกระป๋อง
จับใจ
โอเค กระป๋องใช่ปะ
ใช่กระป๋องกระป๋องกระป๋อง
กระป๋องเลยกระป๋องน้ำเป๊ปซี่
ใช้ไปกระป๋องใช่ใช่ใช่
ไอ้ที่ไว้ใส่ของใช่ไหม ก็แบกไปไหนมาไหน
อันนั้นมันกระเป๋า
ไอ้บ้าเอ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อีอีอี
นะหลบอยู่ได้โต๊ะเปล่า ทีนี้เปล่า
ไม่มีไม่มี จริงจริงจริงไม่มี อย่าเลย
เอื้อ ตายเลย
อ้าว
อ้าว
อ้าวบาย
ใช้เลือดใช้เลือดเยอะไปตายเลย
ใช้เลือดเยอะไปตายเลยพี่เกตเมื่อกี้ยิงเป็นอาวุธไปนั่นไงพี่
คุณครูทิ้งกันไปทำไม
พี่เกตเลยเนี่ยมันเป็นกระป๋องใสๆเลยถังใสๆระวังนะ
โอ้โหมันมันดิ้นไม่หยุดด้วย
ไม่มี จริงๆ ไม่ได้ไม่ได้หลบอยู่แถวนี้เลยเนี่ยมีคนเดินผ่านเราไปแล้วอะ อุ้ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
สุระสวัสดี สวัสดีสุระ
เจอไหมพี่เกตเจอไหม
ไม่เจอ
โคตรหายากบอกเลยเกมเนี้ย
ปิดประตูอัดด้วยอ่ะปิดประตูให้ด้วย
เด็กดอกก็มาชั่วโมงนี้
ไงมิสเตอร์ขวด
มาไงมิสเตอร์เด็กดอก
ห้องน้ำแน่นอนพี่เกตห้องน้ำ ห้องน้ำพี่เกตห้องน้ำ
ที่ซ่อนที่
มันปิดเปิดประตูห้องน้ำออกไปแล้ว
ก่อนเราเจอที่ซ่อนที่เปาะไปมาก
ได้ไงได้ไงพี่เกตพี่เกตข้างหลังข้างหลัง พี่เกตเดินไปเดินไปเดินไปพี่เกตข้างหลังข้างหลังตรงประตูห้องน้ำนั่นไงเมื่อกี้วิ่งผ่านเลย The Flash เลยไปไหนแล้ว
เจ๊
พระเอก The Flash เลยเมื่อกี้
แมป
เจอไหมพี่เกตเจอไหมพี่เกตยังงงๆอยู่พี่เกตบอกหาไม่เจอ พี่เกตโคตรใช้สมาธิเลยพี่เกตสตองมาก
กระดิบกระดิบกระดิบ หายไปไหนละ อุ้ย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  แงบ แงบ แอบเดอะแฟต
เล่นเป็นตัวกระติดเดียวมันจะไปยิงได้ไงวะ
นั่นไงเด็กดอกอยู่ตัวนั้น
ตายไปหนึ่ง
ได้ไงได้ไงพี่เกตได้ไงยิงเข้าไปเข้าไปมุดเข้าไปแล้วมุดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไปยิงไป ยิงไปเลยยิงไปนั่นนั่นนั่นมันมันยืนมุดมุดอยู่ข้างพี่เกต
อุ้ย
กระป๋องเลยนะเป็นกระป๋องไปแล้วไปแล้วกระป๋องวิ่งไปแล้ว ขวาได้ที่ขวาได้ระเบิดได้ที่ขวาระเบิดได้ที่ขวาระเบิดไอ้ขวาระเบิดได้ขวาระเบิดได้
โอ้
อ้าว
หมดแล้ว
อ้าว
กระสุนหมดแล้วพี่เก
ใช้ไปแล้วนี่
หมดแล้ว
ตยิงรัวๆยิงรัวๆเออ
เฮ้ย ไม่ใช่นาทีเผลอ
กรรม
บินเลยบินเฉยเออมาเดินมาเดินไปเข้าหลัง
เลิศ
ก่อน ก่อน
ฮะเอ้า
เอ้าทำไมเราเป็นอีก
เย
เอ้าไม่เป็นอีกอะ
้
คุณครูคะแนนติดลบ
อ๋อคุณครูคะแนนติดลบเลยได้เป็นอีก
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ
อ๋
อ่างั้นอยู่เฉยๆไหนตัว
เคได้ได้ได้
อ
คุณครู
โอเคได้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 สิบเจ็ดสิบหก
ให้พี่เกดได้เป็นบ้างอะ
สิบห้าสิบสี่
กูฟิวชั่นแม่งเลย
ฟิวชั่นและรวมร่าง
ฟิวชั่น คุณครูอยู่ตรงเนี้ยคุณครูตัวนี้เลย
โอเคได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอันนี้คือ
คุณคุณครูกดฟาดหน่อยดิ
เกตหากับใครอ่ะ
หากับผมหากับผมเหมือนเดิม
อ๋อ
โอเคได้ตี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 
เออ
ฟิวชั่นไปเก็ตเออเออเออตีแล้วมันต้องมันต้อง
ทำไมเลือดเราไม่ลดอ่ะ
ยิงมัน
เออฮะ
ผมติดลบเพราะว่าผมตายไปสองรอบแน่เลยแม่
อ๋อ
มีอย่างนี้เลย คราวหลังเราต้องใช้สมาธิในการทำ
ถ้าคะแนนติดลบนี่ก็คือต้นเล่นจนกว่าคนนั้นจะหายติดลบ
โอเคไป
รู้ไหมก่อนตาเมื่อกี้นี้ฉันซ่อนไหนเราจะ
ไหน
กระจาย ฉันเป็นเด็กดอกแล้วไปซ่อนศพคุณครู
โคตรดีอ่ะ
เป็นคุณครูตายท่ายากเลยนะ
เนี่ยโซละ
ใช่ใช่ใช่ตายท่ายากเลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตั้งกฎของเรานะให้ให้พี่เกตได้ ได้รับ ให้พี่พี่พี่ถือว่า
ให้พี่เกตรอดแต่ตูตาย
สำหรับมือ สำหรับมือใหม่อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเราให้เขาเป็นแบบเซียนกว่านี้ก่อนเราค่อยเอาเป็นของเล็กๆเราจะเป็นของใหญ่ๆก่อน
อ่ะได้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 
เออตอนนี้เป็นของใหญ่ๆไปก่อน
เคเค เฮ้ยแต่ว่าเกสซ่อนอยู่นะตอนเนี้ย
พี่เกตซ่อนอยู่ในที่ที่
ก็ ตาหน้าครับตาตอนเราหา
ที่ลึกๆแน่นอนเลยผมว่า
เตียงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ
ไม่มีอะไรไม่อะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่เตียงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่ที่รู้
นะห้องสองห้องนี้เปิด
เฮ้ยห้องนี้มันอาจจะมี
เฮ้ยแต่
เดี๋ยวเดิน
อาถรรพ์ก็ได้ก้อนปะโถ
อะไร
อาถรรพ์อะไรบางอย่างเปล่าโซล่าแกไงแกชอบแบบไปซ่อนแถวนั้นเปล่า
จะบ้าฉันไปฝ่ายหาจะซ่อนทำไม
อ๋ออย่างนี้นี่เองพี่
อ๋อ อย่างนี้นี่
พี่เกตอาจจะแอบอยู่ข้างๆถังขยะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ตัวละถอยไป
พี่เกตตอนเป็นนี่นิ่งมากอะ
เออจะ มุดมุดเดิน เหยื่อเผื่อไอ้พวกนี้มันใช่
เคลียร์ด้วยนะมีการเคลียร์
เตะ ไม่มี
ยัง
ห้องน้ำ
เจอไหมเจอ
ไม่ตี
ไม่มี
ไหมเจอไหม
ยังไม่ตี
เจอป่ะเจอป่ะ
ไม่มี
ยังไม่ตี
อย่ามีเตะอย่ามีตู้อย่ามาตาอย่ามาตากระตากกระตาก
ปิดประตูหน้าบ้านกันดีกว่า ตอนที่เดิมอีกเปล่าเนี่ยเฮ้ยกอด แกทำอะไร
เดี๋ยวพี่เกตตายแล้วนะ
ฮะ
ตายแล้ว
แกฟาด
What the fuck
แกฟาดโดนได้ไง
พี่เกตตี
เจอเป็ดโปอยู่ข้างๆข้างๆประตู
เป็ดโปได้พี่เกตกลายเป็นเป็ดโปเหรอ
เออ
เฮ้ยกอด
ไปเลยพี่เกตได้เห็นไหม
ไหนวะ
นี่ได้ผ่านได้ไงกล่องได้ไงกล่องกล่องกล่องยิงยิงแล้วยิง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 ไปเลยโอ้โหเลยพี่เกตเลยนี่ถ้าเกิดแบบหัวผมมาได้โอ้โหพี่เกตยิงรัวๆพี่เกตยิงรัวๆ
เลือดเลือดมาเท่าไหร่เนี่ย
พี่เกตว่าไงพี่เกตว่าไงโอ้โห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 มาแล้วมาแล้วพี่เกตสายบวกสายบวกพี่เกตยิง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 โอ้โห
เย้
สวยงามครับ
แหลมมา
ไอแหลมเบยโอเครอบนี้เรามา
ก
อ้าว
เงียบ <laughs> สมาธิสูง
รอบนี้เราแบบว่าได้เป็นที่ที่แบบ ของที่น่ารัก
น่ารักด้วย
เป็นของที่รับเลยนะ
เด็กดอกแน่นอน นี่ถ้าเราไปเจอบั๊กแบบตอนคุณกิฟอีกจะเป็นยังไง
บักในตำนาน
บักขึ้นไปข้างบนนั่นเหรอ
ไม่ใช่บั๊กที่โดนเครื่องซักผ้าหนีบตาย
เออ อันนั้นก็ดุเกินไปนะ
ว่าต้องอยู่ห้องนี้แน่ๆนั่นนั่นนั่น
คุณครู
ดักรอหน้าประตูเลย
หายไปอย่างรวดเร็ว
ดักรอหน้าประตูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกตทำอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
นี่เหรอ
พี่เกต
ไม่ไม่ใช่ห้องนอนน่าจะขึ้นขั้นบนป่ะ
ฮะ
ดวงดาวสวยนะ
ดวงดาวสวยนะ
ต้นดาวฮะ
ทำไมเราชอบมันอยู่ที่ที่ที่เดียวกันไม่คนละที่คนละทาง บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบสองเสาโซโลมอนอีกแล้ว
เขาโซโลมอน
สองสามโลบอน
เอาจริงนะอยากเดินเข้าไปตรงนี้แต่กลัวรถเคี้ยที่ยิง
เออ
เออ กลัวกลัวโดนหนีบตายมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงดิกลัวมันหนีบตายมากเลย
ไม่ไม่ไอไอไอรถนั้นมันยังแบบดูดในรถดูดวิญญาณนะเด้อ
เออ
ประมาณถ้าไม่ไว้ใจก็ยิงไม่ได้นะระบงระเบิด
เออ เฮ้ยแต่เลือดตั้งสองร้อยแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
แหลมเลยอะทำไมเลือดเยอะจังอะ
มันแล้วแต่ครับของ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋
บางอย่างถ้าเราสิงแล้วเราจะได้เลือดเยอะ
ไม่ เฮ้ยไม่ใช่รถแน่นอนรถมันครบ
อ
หนึ่งสองสามเออว่ะ
อ๋อ
ความจริงนะเว้ยฉันบอกเลยว่ามันมีบางอย่างจริงอย่าง
อะไรที่มันใหญ่ตู้เย็นเปล่าวะ
เครื่องซักผ้า ตู้เย็นเหรอตู้เย็นมีอันเดียว
เฮ้ย
ไม่มีมีตู้เดียวเครื่องซักผ้า
ไม่ใช่
มันมี
เครื่องซักผ้า
มันมีแบบว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งอะไรที่แบบว่า
ไม่มีเพิ่ม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเฮ้ย
อะไรวะห้องน้ำเหรอ
เออใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้อะไรผ่าน อ๋อตาฝาด
ตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นเนี่ยเย็นมากเลยนะรู้ป่ะ มันจะมักจะมีอะไรร่วงๆลงมาแถวโต๊ะด้วยนะ
โต๊ะมันหรือว่าโต๊ะเอ้ยแต่ก็โต๊ะ
คือเลือดทำไมมันเยอะจัง
ไม่รู้เหมือนกันพี่เกตแหม
เป็น
ตู้เย็นไม่ใช่
เป็นอะไร
พี่เกตเนียนมากเลยนะไม่บอกไม่จาเลย
อะไรเลือดสองร้อย
ผมบอกเลยว่ามันมันเป็นแบบ
คือ เคยแปลงเป็นไอ้ตุ๊กตาแล้วเลือดมันนิดเดียวไงแล้วพอไม่เคยแปลงเป็นอันนี้แล้วมัน
แต่ตุ๊กตามันวิ่งเร็วไงฮะมันหนึ่งแต่ว่ามันวิ่งเร็วมันจะแฟดเลยพระเอกเดอะแฟด
อ๋อมันก็เลยเลือดน้อยกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้มันโดน
เมื่อกี้ผมเป็น
แต่
ได้
เก้าอี้ทีนี่ผมโดนยิงเลย
ถ้าเป็น ถ้าเป็นของเล็กๆก็คือเออจะได้เลือดน้อยแต่วิ่งเร็วแล้วก็ยิงยาก
อ
ใช
ถ้าเป็นของถ้า
่
ืม
เป็นของใหญ่ๆก็คือจะหลบจะหลบยากแต่ว่าเลือดเยอะ
อืมมันกิ้งได้นี่เอง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยกิ้งได้ก่อนครับนน
บอกเลย
ยิงได้
มันมันเป็นแบบว่ามัน
ใช่แน่นอนเคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์
อยู่กันเป็นกองกำลังเลยกองกำลังรักษาดินแดน
เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด เห็นอันไหนวิ่งนี่
แถวนั้นมันมีมันมีแบบว่าบรรยากาศที่แบบมืดหนาทึบมากเลยนะ
เนี่ยเนี่ยมืดเนี่ยใช่เลยเนี่ย
เนี่ยมืดอ่ะใช่เลยเนี่ย
มีไฟด้วยนะ
หรือมันหลอกเราวะ
ไม่นั่นดิ
มีไฟด้วยนะมีไฟด้วย
เฮ้ยไม่มีนี่ว่ะ เฮ้ยไม่มี
โอ้โหเหลือเท่าไหร่หนึ่งนาที
เฮ้ยมันมืดจริงๆนะมืดแต่มีแสง
พอมีเวลาอยู่
โอ้ยเหลืออีกตั้งสองนาทีจะซ่อนได้ไหมเนี่ยคุณครูไม่รีบตายอ่ะคุณครู
นิดๆไปผมเป็นเก้าอี้ไงเก้าอี้เก้าอี้
<laughs>
โอ้โหคุณครูเป็นของใหญ่กว่าเกสอีกปะเนี่ยเก้าอี้อ่ะ
ใช่เปล่าวะเป็นเก้าอี้เก้าอี้เล็ก
ฮะ
อีโต๊ะไอเนี่ยอีโต๊ะอ่ะ
ๆใช่เป็นเก้าอี้พี่เกตโต๊ะที่ไหนล่ะปะโทเก้าอี้เก้าอี้เล็กๆใช่โ
อ๋อของพี่เล็กกว่าโต๊ะ
เดี๋ยวนะ
ต๊ะมันใหญ่กว่า
กิ้งได้
จริงได้แน่นอน
ยิงได้
พอจริงมันกิ้งแบบกุลุงกุลุนมันรถมันถังเลยนะ
ไม่ใช่โอ้โห
เออ
เดี๋ยวเนี่ยแค่เข้ามาสำรวจไม่ใช่ว่าใช่เลย
ไอ้กอนบอกไม่รู้อ่ะกูยิงไว้ก่อน
ยิงเพื่อนกันได้ปะ
ไม่ได้
ยิงไม่ได้แต่ว่า
เห็นรถ
อ๋อเหรอ
แบบถ้ายิงอะไรซีซัวซีซัวไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวระเบิดได้
อ๋อ
นี่ขนาดรู้ว่าเลือดสองร้อยเลยยังหาไม่เจอสักที
มันหลอกคุณครูมันหลอก
โอ้แล้วมันคืออะไรเนี่ย
อะไรวะหลอกที่ไหนมันมีตู้ด้วยเนี่ย
มีตู้
หรือว่ากล่อง
หืม อ๋อไม่ใช่
กล่องอ่ะ
พี่เก๋ก็ไม่พูดไม่
ตู้
วิ่ง
จาเลยนะ
ไม่ใช่
แล้ววิ่ง
เงียบเลย
ฮะ
แล้ว
วิ่งแล้วไหนไหนไหน
อะไรแล้วแล้วอะไรไหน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 
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณครู
ตับตีแตก
นะ
อยู่ตรงไหนครูอยู่ตรงไหน
ผมที่ไหนจะบ้าแล้วผมตายแล้ว
ไม่ใช่คุณครูดูให้หน่อยว่าเขาอยู่ตรงไหนกันวิ่งแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวดูอยู่ดูอยู่โอ
ยิงไม่ออ้ก
พี่เกสวิ่งไปไปไกลเลยนะ
วิ่งวิ่งแล้วไม่เห็นอะไร
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่เกสวิ่งออกนอกบ้านไปเลยวิ่งออกนอกบ้านไปเลย
กูแค่เกมอยู่
เออเออโอเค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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูประตู
อยู่ไหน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 
ฮะ
เดี๋ยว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 
เฝ้า เฝ้านอกบ้าน
เปิดประตูเปิดประตูพี่เกสวิ่งวิ่งวิ่ง
สิบวิ
เดี๋ยว
วิ่งวิ่งเข้าน้ำเลยวิ่งเข้าน้ำเลยวิ่งเข้าน้ำเลยเร็ว
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 
ดีมากดีมากดีมาก
โอเคโอเคโอเคขอนิ่ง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 
โคตรปั่น
โอ้ย หลบเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ที่โคตรแอบอย่างเนียนอะบอกเลย
อะไรอะ
อยู่ใกล้ๆเป็นกล่องไง
อะไรอ่ะ
กองอะไรฮะ กองอะไร
กล่อง เป็นกล่องหลบอยู่ใต้ถัง บิส เอ็กเซล เนี่ยโอเคครับ
โอ้โห
โอ้โห
ก็
ก็ว่าอยู่ว่าเห็น
สนุกสนานกันมามากพอนะฮะเฮฮาปาร์ตี้กันเลยสำหรับหมดนี้
เออจะว่าไปก็ว่าอยู่ว่าเห็นกล่องอะไรมันหลบอยู่ใต้โต๊ะแต่เราไม่ยิงเพราะคิดว่าแบบเป็นของที่กรทำตก
อะไรโอเคครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บาย
จุ๊บจุ๊
โชคดี
บ
ครับผม
ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย